คำขวัญตรัง ตรังเป็นจังหวัดในภาคใต้ของประเทศไทย มีหลักฐานทางประวัติศาสตร์ที่บ่งบอกว่าเป็นชุมชนก่อนประวัติศาสตร์ตั้งแต่แรกเริ่ม เช่น โครงกระดูกมนุษย์โบราณ ขวานหินกระเทาะ ขวานหินขัด เศษภาชนะดินเผา และเครื่องประดับตามถ้ำต่างๆ ภาพเขียนสี จังหวัดตรังในอดีตเคยเป็นเมืองท่าสำหรับค้าขายกับต่างประเทศ และเป็นศูนย์กลางการคมนาคม เพื่อให้ไปสู่จังหวัดนครศรีธรรมราช คำขวัญจังหวัดตรัง
เมืองพระยารัษฎา ชาวประชาใจกว้าง หมูย่างรสเลิศ ถิ่นกำเนิดยางพารา เด่นสง่าดอกสีตรัง ปะการังใต้ทะเล เสน่หาดทรายงาม น้ำตกสวยตระการตา อีกครั้งค่ะ เมืองพระยารัษฎา ชาวประชาใจกว้าง หมูย่างรสเลิศ ถิ่นกำเนิดยางพารา เด่นสง่าดอกสีตรัง ปะการังใต้ทะเล เสน่หาดทรายงาม น้ำตกสวยตระการตา
ต้นไม้ประจำจังหวัด ต้นสีตรัง